อันนี้เราอยู่เสาห้านะครับคลองเตยนะ เรามาเจอกับสาวมิวนะครับ สาวมิวสายตู้คอนเทนเนอร์ของบริษัทอ้วนคอนเทนเนอร์นะครับ เป็นสีสันประจำบริษัทเลยสาวมิว
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสุยิงหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์
เราอยู่เสาห้านะครับ วันนี้เราไปงานนาโคกมาเนาะ ก็เผอิญได้สอบถามคุยกับ อ่าน้องมิ้วไว้แล้วนะครับ ว่าเอ้ยถ้า ไอ้นี่จะขอถ่ายคลิปหน่อยนะก็มารอลงตู้กองเดียวกัน มารับตู้ สมาร์ทบรรจุ นาโคกเป็นเยื่อกระดาษนะครับ แล้วก็ มาเจอน้องมิ้วนะครับ เอาแบบนี้เลยใช่ไหม อ๋อก็ถามเฉยๆ basic basic เลยครับ อย่างน้องมิ้วนี่อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุสามสิบสองค่ะ
ผมสามสิบสองแล้วก็เป็นคนจังหวัดอะไรนะ
เป็น แม่เป็นคนโคราชพ่อเป็นคนสมุทรสาคร
อ๋อสมุทรสาครเลย แล้วน้องมิ้วโตที่ไหนเรียนที่ไหน
ใช่ โตที่โคราชค่ะ
อ๋อโตที่โคราช และอย่างมาขับเทรลเลอร์เนี่ย ปกติไอ้คันเนี่ยมันเป็นรุ่นอะไร สแกนเนียรุ่นอะไร
สแกนเนียสามร้อยหก
พี สามหกศูนย์เกียร์เกียร์เป็นแบบไหน
ใช่ เป็นออโต้ค่ะ
อ๋อแล้วเราเราขับเป็นได้ยังไงครับ ตอนแรกเลยเทรลเลอร์นะเป็นเทรลเลอร์เป็นได้
<laughs> ที่หนูขับเป็นได้ยังไงเหรอ ตอนแรกนะคะ ก็คืออยู่กับแฟนแล้วก็คือช่วยแฟนขับ
อ๋อจับคันแรกคือรุ่นไหนจำได้ไหม
จับคันแรกที่จับคันแรกคืออีซูซุค่ะสามร้อยยี่สิบ
อ๋ออีซูก็จะเป็นเกียร์
เป็นเกียร์ธรรมดา
อ๋อสามร้อยอ๋อ อันนี้มันเกียร์ออโต้ปะ
ออโต้ค่ะ
อ๋อเกียร์ธรรมดาแล้วก็ช่วยกันขับไปช่วยมาแล้วก็เป็นจากตรงนั้น แล้วก็
ก็เป็นถามว่าเป็นไหมก็ไม่ได้เป็นเลยก็คือเหมือนขับ ขับเดินหน้าได้อย่างเดียว
อ๋อยังถอย
ถอยหลังไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า แล้วเราก่อนก่อนที่เราจะมาขับเองเนี่ย เราไปทำใบขับขี่ก่อนไหมหรือขับ
ทำก่อนค่ะทำเลย
อ๋อทำใบขับขี่ก่อนตั้งนานแล้วแล้วก็มาขับเองมาขับเองได้ได้กี่ปีแล้ว
ใช่ หนูอยู่อ้วนสี่ปีแล้วค่ะ
สิบก็คือมาขับที่นี่เลยเหรอ
ใช่อ้วนบริษัทแรก
อ๋อ อ๋อก็คือบริษัทแรกบริษัทเดียวแล้วก็ไม่ไปไหนแล้ว
ค่ะไม่เลยเนาะ
<laughs> แล้วก็ตัวตัวนี้ปกติเราวิ่งหางเป็นงาน dump แล้วงาน dump เราเข้าใจยากไหมคันนี้มันมีไฮดรอลิก dump ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราต้องดูอะไรดูแลอะไรไหมงาน dump
ก็ดูน้ำมันไฮดรอลิกอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ดู
อืม
ก็ไม่ได้ดูอะไรยากเพราะว่าบริษัทหนูช่างเป็นคนดูส่วนใหญ่
อ๋อเขามีช่าง อ่า แล้วอย่างรถเนี่ยเราจะออกไปวิ่งงานเราต้องดูอะไรบ้างแบบผู้หญิงเขาจะดูอะไรกันบ้าง
หนูอะเหรอ
อ่า
ก็ดูปกติอะค่ะก็ดู
น้ำมันเครื่องน้ำอย่างเงี้ยดู
อันนั้นไม่ได้ดูค่ะเพราะว่าใช่เพราะว่าเดือนเดือนหนึ่งช่างหนูเขาจะเช็คสองครั้งถ้าเขาเช็คแล้วก็คือแล้ว
ไม่ได้ดูเลยเพราะ โอ้เขา อ๋อเขาเช็คดีแล้วงานของเขาเนี่ยหางสั้นหางยาวเราก็สลับเปลี่ยนตลอดหางประจำเราหางไหน
ใช่ค่ะ หางสั้นค่ะ
ก็คือดำได้แล้วมีวิ่งไกลไหม
ใช่ มีค่ะมีวิ่งไกลมีก็คือเขาให้ไปไหนก็ไปหมดทั่วประเทศ
อ่ะอย่างอย่างมิวไปไกลสุดเนี่ยที่ที่ไหน
ที่หนูไปไกลสุดก็คือโคราชนะที่หนูไปฝั่งอีสานก็จะเป็นโคราชแล้วก็จะเป็น
อ๋อ
พวกเพชรบุรีพวกกาญอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อย่างอย่างเราสามสิบสองเนี่ยเรามีใบขับขี่มากี่ปีนะสี่ปีประมาณสี่ปีป่ะ
ใช่ หนูทำใบขับขี่รอบสามแล้วค่ะ
อ๋อต่อรอบสามมันสามปีต่อครั้งป่ะครั้งแรกมันห้าปีครั้งแรกสามปีเออสามปีเหมือนกันหมด
ใช่ค่ะ ครั้งแรกสามปีอันนี้สามปีเจ็ดเจ็ดปีนี้ละค่ะ
โอ้มีอ่าแต่ว่าเพิ่งจะขับจริงๆก็คือประมาณสี่ปีน่าจะอยู่
ใช่
คันที่เท่าไหร่แล้วอะขับเองเนี่ยคันเนี้ย
หมายถึงยังไงคะ
อ่าขับคนเดียวเนี่ยคันที่เท่าไหร่แล้วเปลี่ยนรถบ้างไหมมาขับ
ไม่อ๋ออยู่อ้วนหนูตอนแรกหนูขับ
อ๋อขึ้นคัน
ขับไอ้นี่ขับเอ่อฮีโน่
อ๋อรถพ่วงไหมเทเลอร์
ไม่ค่ะเทรลเลอร์นี่แหละขับฮีโน่ใช่เบอร์ศูนย์หนึ่งหก
เทเลอร์เลย อ๋อซีรีส์ห้าร้อยนะ
แล้วก็ ใช่ค่ะพอพอพอเอ่อ พอขับได้สามสามเดือน เฮียก็ให้มาขับสแกน
อืมเสียอ้วนใจดีไหม
มากค่ะ
อ๋อแล้วอย่างรายได้ รายได้เราเนี่ยเอาแบบคร่าวๆก็ได้ครับทีนี้เขามีเงินเดือนไหม
ไม่มีค่ะ
อ๋อเป็นแบบแบบ
เราวิ่ง
เปอร์เซ็นต์ฮะ
เป็นเปอร์เซ็นต์ร้อยละสิบหก
เด็กเด็กอ้วนเก่าขับพ่วงขับพ่วงแปดศูนย์สองน่าจะขายไปแล้ว
<laughs>
ขายไปแล้วพ่วงแปดศูนย์สองมันเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะ
ค่ะ
แต่ตอนวิ่งพ่วงมันรายได้มันดีอ่ะอ่าตอนนี้ได้ประมาณคร่าวๆให้ฟังเดือนหนึ่ง เอาแบบไม่หักอะไรนะอย่าเพิ่งหัก
แบบที่ไม่หักอะไรนะคะแบบที่แบบวิ่งสบายสบายนะก็อย่างเดือน
อ่า
หนูก็ได้สองหมื่นเก้า
โอ้สองหมื่นเก้า
ใช่
แต่ถ้าเดือนไหนแบบโหดๆก็ต้องมีสามอยู่แล้ว
ใช่
อืม
สามหมื่นเก้าสี่หมื่นหนูก็เคยวิ่งได้
แต่ทีนี้เขามีหักสะสมใช่ไหม
ค่ะมีหักสะสมมีหักประกันสังคมหักภาษี
ประกันสังคม อ๋อภาษีรายได้นะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีหักค่าล้างรถเพราะว่าเราจ้างพนักงานล้างรถเราพนักงาน
โดนไอไอค่าล้างรถเนี่ยโดนไปเท่าไหร่
เดือนละสามร้อย
โอ้ไม่เยอะหรอก
ไม่เยอะค่ะ
เขาเขาล้างให้กี่รอบอ่ะ
ทุกครั้งที่เราอยากจะเข้าล้างว่าเขามีพนักงาน standby ตลอด
อ๋อ
เราเราเลิกงานเร็วเราก็เข้าที่ล้างรถเขาก็มีพนักงานล้างให้ถึงห้าโมงเย็น
อ๋อ อะไรอย่างผู้หญิงเนี่ยเขาขับอาจจะสู้ผู้ชายได้ไหมเวลาอดหลับอดนอนเนี่ยเราแบบเคยอึดๆแบบทั้งคืนสว่างเนี่ยมีเหมือนกันไหม
ก็ได้นะ
ได้เหมือนกันใช่ไหมอ๋อ
<laughs>
แล้วเราเวลาง่วงเรากินอะไรอ่ะ
ก็ง่วงก็จอดนอนค่ะไม่กินไม่กินค่ะ
กาแฟไหม แบบไม่ถ้ามันต้องแบบต้องด่วนอะไรเงี้ยทำไง นอนเลยเหรอ
ไม่ง่วงก็ <laughs>
ตู้ตกเรือ <laughs> นอนตู้ตกเรือ ต้องทำยังไง
ก็เปิดเพลงฟังเต้นในรถ
อ๋อ แล้วแล้ว rate ของเราเนี่ยกับเสี่ยอ้วนเขาเช็ค rate ทุกเดือนเนาะใช่ไหม
ค่ะถ้าสแกนเนียของหนูนี่สามจุดสาม
คันนี้เลยนะโอ้ได้ดีอยู่
ใช่
สามจุดสามเลยเขาเช็คยังไงเช็คเป็นเดือนใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นเขาเขาจะมีเราเติมถังต่อถัง
หมายความว่า
ถังต่อถังเขาก็เช็ค แต่ถ้าเกิดว่าสิ้นเดือนมาเขาก็ถึงจะสรุปอีกทีนึงว่าเราได้หรือไม่ได้
อืม
เพราะว่าบางถังเราวิ่งแต่หางยาวเราก็จะได้ rate น้อยอย่างเงี้ย ถ้าเกิดบางบางบางถังที่เราวิ่งงานไกลหางสั้น rate เราก็จะสูง มันก็ไปเฉลี่ยกัน พอเดือนหนึ่งมันก็จะออกมาพอดีอะค่ะ
อ๋อไม่เกิน rate อยู่แล้วอืม
ใช่ไม่เกินไม่ไม่ต่ำ
แล้วระดับอย่างอย่างวิ่งกินเปอร์เซ็นต์รายได้สองหมื่นเก้าถึงสามหมื่นเนี่ยแล้ว rate ไอ้น้ำมันเนี่ยเราสตาร์ทนอนอะไรอย่างเงี้ยเขาให้ยังไงกี่ชั่วโมงต้องดับไหมอะไร
ไม่ค่ะก็ปกติก็เราเราเราก็ดูที่ความเหมาะสมอะค่ะพี่ถ้าสมมุติว่าอย่างที่เรามาลานอย่างนี้ไปลานตู้ไปท่าเรืออย่างเงี้ยไม่ต้องดับแล้วแต่ความเหมาะสมแต่ถ้าเกิดอย่างที่โรงงานตรงไหนที่มันมีร่มมีอะไรเราก็ดับบ้างอะไรบ้างแต่ถ้า
อืม อืม ดับอืม ยังไงแค่มันไม่เกิน rate แค่นั้น
ใช่แค่มันไม่เกิน rate แล้วก็คือถ้าเกิดว่ามันมีร่มพออยู่เราก็ดับอย่างเงี้ยค่ะพอร้อนเราก็สตาร์ทเฮียไม่ได้ค่อยซีเรียสเรื่องนี้
อืม แต่วิ่งวิ่งไกลสุดโคราชแปลว่างานโคราชเป็นงานดำงานประจำ
ก็ก็ไปโคราชส่วนมากมันจะเป็นงานบรรจุ
อ๋อแล้วอย่างทางสายใต้เราเราวิ่งมาไหม
สายใต้หนูยังไม่เคยไปไกลนะ
เขามีเขามีเขามีไปไหม
มีค่ะมีไปชุมพรสงขลาสมุยไปภูเก็ตแต่
อ๋อ อ๋อแต่เรายังไม่ไป
ใช่แต่อันนั้นเขาจะเป็นพวกพี่ๆที่เขาประสบการณ์เยอะที่เขา อดนอนได้มากกว่าหนูอะไรเงี้ย
อ๋ ออดนอนได้มากกว่า
ใช่แล้วหนูเป็นผู้หญิงเขาไม่ค่อยปล่อยไปเพราะว่ามันลำบากไหนจะห้องน้ำไหนจะที่พักใช่
อ่าเขาเขาดูเขาดูใครใครใครเป็นคนปล่อยงานนะครับ
ของหนูก็จะเป็นพี่เบิ้ม
ใครที่ไป เสียออส ใครนะ
พี่เบิ้มพี่โรดเนี่ยค่ะ
อ๋อพี่เบิ้มพี่เบิ้มอ๋อ แล้วอย่างอย่างอ่าวิ่งบุรีรัมย์เมื่อกี้ที่มันมีอยู่รถใหญ่ๆอยู่รถหนึ่งได้ไปครับปะ
รถแข่งหนูยังไม่ได้ไป
อ๋อยังไม่ได้ไปมันมีตลอดเหรอ
ใช่ ใช่ค่ะมีตลอดปีหนึ่งก็จะมีสองสามครั้ง
บ้านเกิดเลยนะอยากไปมากเลยพอไปเห็นในโน้ตเขาถ่ายหลายตู้เลยตอนนั้นน่ะน่าจะเป็นสิบยี่สิบ
<chuckles> ค่ะเป็นล็อตเป็นล็อตเป็นล็อตอันนั้นตอนนั้นรถหนูซ่อมหนูไม่ได้ไปกับเขา
อืม อืมแล้วอย่างเงี้ยความรู้ของเราเนี่ยเกียร์มันเป็นเกียร์ออโต้เนาะคลัตช์ก็ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
มันมีปุ่มกด manual ไหมเวลาอยากเล่นเกียร์อ๋อมีเหมือนกัน
มีค่ะมีค่ะ
แล้วความนิ่มน่าจะนิ่มอยู่แล้วเนาะรถเนี้ยเคยขับอีซูซุฮีโน่อ่ะฮีโน่ก็ได้ฮีโน่อันเนี้ย อันไหนน่าขับกว่ากันสำหรับหมิวอะความคิดของหมิว
ของหนูก็สแกนเนียค่ะเพราะมันไม่ต้องใส่เกียร์
จะดีกว่า อ่าไม่ต้องใส่เกียร์แล้วการดูแลยางอ่ะเราดูยังไงผู้หญิง
ดูแลยาง ก็เคาะปกติค่ะแต่อย่างของหนูก็มีช่างอยู่ดี
ช่างเขาก็ดูลมยางนี่ก็ช่างดูให้ด้วย
ช่าง standby อยู่อยู่อ้วนช่างทุกอย่างค่ะช่างวัดมิลยางถ้าเกิดยางมิลถ้ายางหลังนี่น่าจะเป็นหกมิลนะคะบริษัทจะเปลี่ยนทันที
อ๋อ อ๋อดอกดอกโล้นอะไรที่เข้าไปไหน
เขาก็จะไปหล่อค่ะไม่นั้นเขาก็จะเอาไปใส่เป็นยางอะไหล่หรือไม่ก็จะไปใส่
อ๋อ
ให้หัวขาว
ลมยางเรารู้ไหมเนี่ย ว่าเติมเท่าไหร่
ลมยาง น่าจะร้อยสามสิบนะคะ
อ๋อประมาณนั้นใช่ไหม
ใช่ประมาณ
ล้อหน้าหรือทั้งคันร้อยสามสิบ
น่าจะเท่ากันนะหนูก็ไม่รู้หนูไม่รู้
เออไม่รู้ไม่ค่อยรู้เนอะความความที่เราเป็นผู้หญิงแต่ก็ถือว่ามีเขาดูแลดีเนาะทั้งช่างบริษัทอะไรเงี้ยก็ถือว่าดูแล
ใช่ค่ะเรื่องเรื่องซ่อมเฮียถึงมากเรื่องซ่อมรถเรื่องดูแลรถเรื่องคือเรื่องรถอะเฮียถึงทุกอย่าง
อืม อืมคันนี้มีมีมีฟิล์มไหมเนี่ยฟิล์มข้างหน้าบานหน้า
ถ้า มีค่ะแต่ว่าหนูไม่ค่อยติดหนาเหมือนคนอื่นเพราะว่าสายตาไม่ดี
อ๋อมองไม่ค่อย อ๋อก็คือเราใส่แว่นสายตาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราขับรถใส่อย่างนี้ตลอดนะ
ใช่
อ๋อแล้วอย่างอย่างถอยอ่ะเราแบบมีหน้างานแบบยากๆไหม
มีค่ะ
อ๋อแล้วแรกๆเลยอ่ะตอนที่บอกว่ามาขับอ่าเองก็คือขับที่นี่เนาะ
ค่ะ
ไออีซูฮีโน่เออตอนแรกเลยเทเลอร์ เราถอยแรกๆอ่ะทำยังไงอ่ะไอที่ยากๆอ่ะ
ก็ใช้คนอื่นหน่อย
ให้เขาถอยให้ก่อนอ๋อเราดูไปเรื่อยๆก่อนอ๋อก็ใช้
ก็ลุงลุงเพื่อนๆที่ไปด้วยกันเขาก็จะถอยให้ค่ะ
มีมีที่มันเป็นความจำเราไหมแบบถอยไม่เข้ายากแบบลำบากมากสุดและอะไรเงี้ยมีไหม
แต่ก่อนอะเหรอ
ครับผม
แต่ก่อน
แรกๆอ่ะ
แต่ก่อนก็มีค่ะมีหลายที่เลยแหละที่หนูยังถอยไม่ได้มันก็หลายที่แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วแคบขนาดไหนก็ไปได้
พอพอ วันนั้นอ่ะจุดที่เราถอยไม่ได้เราทำยังไงสำหรับสำหรับเราอ่ะตอนนั้นสำหรับมิววันนั้นอะ ทำยังไงถึงจะได้ลงของทำยังไงถึงได้ขึ้นของ
หนูถอยไม่ได้เหรอหนูถอยไม่ได้
อ่า
วันนั้นมันมันก็มีมีมีที่หนึ่งหนูไปนิคม
คนอื่น
หนูก็โทรหาคนนั้นคนนี้หนูก็บอกว่าหนูถอยไม่ได้เนาะแต่เขาก็มาช่วยไม่ได้อย่างเงี้ยหนูก็ตั้งสติแล้วก็คือแบบค่อยๆถอยใช่
เอาจนได้อ่าโรงงานก็ยืนรอเลยยืนรอเรา
อืมมันก็ช้าหน่อยครึ่งชั่วโมง
อ่า เออ <laughs> นานนะไม่หน่อย
กว่าจะ
สิบห้านาทีนี่เยอะแล้วนะครึ่งชั่วโมงนี่ไม่หน่อยนะเออ
ครึ่งชั่วโมง
แล้วอย่างเราวิ่งของหนักของเบาเราเกียร์ออโต้เหมือนจะไม่ค่อยมีผลเรามีความรู้สึกไหมว่าหนักมันวิ่งยากกว่าเบาวิ่งง่ายกว่าไหม
ไม่ค่ะปกติใช่ก็แค่ว่าถ้าเกิดว่าหนักเราก็ต้องใช้ความระมัดระวังมากขึ้นแต่ถ้าเบาก็วิ่งปกติเลยค่ะ
อ๋อมันไม่รู้สึกเนาะหนักปกติ อืม ตู้ตู้นี้ประมาณกี่ตัน
อันนี้ น่าจะใส่ของมาประมาณยี่สิบตันได้ค่ะ
อืมวิ่งสบายไหมประมาณนี้
ก็สบาย
แล้วอย่างงานดำอ่ะเห็นเขาบอกมันหนักหนักงานดำจะเป็นหางสั้นเนาะ
ใช่งานดำก็ไม่เกินกันงานดำน่าจะเบากว่านี้เพราะนี่มันสามเพลา
อ๋อถ้างานดำเป็นสองเพลาอ๋อจะเบากว่านี้
ใช่งานดำสองเพลาน้ำหนักมันก็จะแค่สี่สิบห้า
อ่ะมันมีมันมีอีกแบบหนึ่งเรื่องลานตู้อ่ะแล้วเราวิ่งใหม่ๆอ่ะตอนตอนอยู่อย่างเมื่อกี้บอกว่าแฟนก็หัดเนาะ
ค่ะ
ตอนอยู่กับแฟนเขาวิ่งตู้ไหม
วิ่งค่ะ
อ๋อแล้วแล้วเรารู้แปลว่าเราสะสมความรู้เรื่องลานตู้มาตั้งแต่นั้นละ
ใช่ใช่ตอนที่หนูมาสมัครหนูก็บอกเฮียว่าหนูว่าขับรถไม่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 เก่งหนูก็บอกเขาว่าหนูขับรถไม่เก่งหนูถอยไม่ได้แต่หนูรู้จักร้านตู้หมดเลยในโซนบางนาอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า
เฮียเขาก็เลยบอกว่าโอเคนั้นก็รับรับที่หนูมีประสบการณ์นะแต่เรื่องขับรถเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อ๋อก็ถือว่าดีเขาถือว่าเขาให้โอกาสเรามองเห็นเขาให้โอกาสหลายคนไหมอย่างอย่างชัยพลน่ะหรือโน้ตอ่ะตอนนั้นขับพ่วงอยู่ก็เอาเขาไปทำแบบขี่แล้วเขาก็มาหัดที่นี่เหมือนกันก็เอามาหัดโน้ตก็เจอรู้สึกเที่ยวแรกน่าจะสุขสวัสดิ์
ใช่ มาก ค่ะ
เจ็ดสิบหกมั้งยากๆอ่ะโน้ตก็ถอยไม่ได้ <laughs> ถอยไม่ได้เหมือนกัน
เฮียให้โอกาสให้โอกาสทุกคนค่ะมีผู้หญิงหลายๆคนนะที่มาขับกับหนูแต่
อืม ได้ยินว่าเดี๋ยวนี้มีสองคนปะ
ใช่มีมีป้าคนหนึ่งขับสิบล้ออันนั้นก็อยู่นานสองสามปีใช่ค่ะ
อ๋อสิบล้อใช่ไหมอ๋อรถเทรลเลอร์พ่วงมีมีอีกคนไหม
ไม่มีแล้ว
ผู้หญิงอ๋อไม่มีมีคนเดียวเลย
แต่ถ้าเกิดมีมีมาขับสิบวันเขาก็ออกเงี้ยค่ะเขาบอกว่างานอ้วนมันยาก
อืม งั้นประ
มันโหด
ประจำประจำไม่ใช่เหรอแต่ว่ามันงานเยอะไงวิ่งทั้งวัน
ไม่ใช่ค่ะคือ คืออย่างหนูถอยได้หนูหนูไปได้อะหนูก็ว่ามันไม่โหดมันก็เป็นปกติเนาะแต่อย่างเขาว่าเพิ่งมาอย่างเขาอาจจะเคยไปวิ่งงานสบายที่เขาแบบว่าไม่คือประจำแค่ที่เดียวเข้าออกคือปกติใช
อ๋อ อืมวิ่งงานประจำเหมือนจุ๊บ่แจงจุ๊บแจงเขาวิ่งพ่วงเขาวิ่งงานประจำ
ใช่แต่เอออันนั้นนะอย่างเขาวิ่งงานประจำอย่างจุ๊บแจงอะแต่อย่างหนูอะ
อ่า อ่าเขาวิ่งงานประจำ
คือผู้ชายไปได้หนูก็ไปได้อย่างเงี้ย
อ่ามันจะได้เปิดประสบการณ์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยเนาะ
ใช่หนูคิดว่ามันมันคือถ้าเขาทำได้เราก็ต้องทำได้หนูคิดแค่นั้นนะคืออะไรที่แบบเดี๋ยวนี้แบบแคบๆไกลๆหนูก็ไปได้
อ่ะอย่างเมื่อกี้พูดถึงลานตู้อ่ะอย่างบางลานเขาต้องให้เราไปเปิดตู้ปิดตู้สเวย์เองเรามีปัญหาไหม
ไม่ค่ะส่วนมากหนูจะไม่ค่อยได้ทำ
อ๋อเรายืนดูเขาทำอ๋อเพราะว่าบางลานเขาจะมีคนเดียวอ่ะเขาจะชอบให้เราปิดให้เช็คแสงให้
ใช่หนูหนูก็จะถามเขาว่าพี่คะให้ปิดไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาถ้ามันจำเป็นต้องปิดหนูก็จะใช้บริอีกบริษัทหนึ่งที่จอดข้างหนูว่า
อ่า ยืนข้างๆอ่าโอเค
พี่ปิดตู้ให้หน่อยอย่างเงี้ย
ใช้ความเป็นผู้หญิงเป็น <laughs> แล้ว
ใช่เขาก็จะเดินมา
อ่ะสุดท้ายแล้วก็คืออยู่มาประมาณสี่ปีเนาะ
ค่ะ
ก็รายได้ก็สองหมื่นสามหมื่นแหละถ้ามีเยอะก็ต้องมีสามหมื่น
ใช่แล้วแต่ความขยันของเราพี่
อ่าแต่ อ่าเออไม่ไม่ไม่เท่ากันเนาะของอ้วนนะไม่เท่ากัน
ไม่ได้ค่ะถ้าเกิดว่าสมมุติเราวิ่งอ้วนแล้วออกเช้ากลับเย็นนี่ไม่ได้แน่นอน
อืม
บางคนเขาได้สามสี่หมื่นห้าหมื่นนี่คือออกตั้งแต่เที่ยงคืน
จังหวะคิวด้วยเนาะถ้าเราทำคิวเนาะทำรอบได้
ใช่ใช่อยู่อยู่อยู่ที่คิวค่ะสมมุติว่า
อ่า เราเราอยากได้เยอะแต่ทำรอบไม่ได้ก็เท่านั้นก็ไม่มีประโยชน์
ใช่สมมุติว่างานงานที่หนึ่งเนี่ยมีสิบตู้เงี้ย
อ่าอย่างเช่นที่นี่
ใช่อย่างงานที่นี่มีสิบห้าตู้เขาก็จะเลือกเลยคิวหนึ่งถึงห้า
ไอ้วน
วนรอบสอง
อ๋อ
ถ้าเกิดวันไหนเราขี้เกียจเราก็ออกสายหน่อยเราไม่อยากวนเงี้ย
แต่ถ้าเคยเคยเห็นคนที่อยู่ๆคนที่ขยันอย่างพี่เล็กนะ พี่เล็กที่ขับสามหกอะ แกแกน่าจะวนเก่งไหม
ที่ลุงเล็กเหรอเจ็ดสามหกเหรอ
ลุงเล็กอืม อ่า
เอ้ยเจ็ดเอ่ออันนั้นแกขับเบอร์เจ็ดหกสาม
เบอร์อะไรไม่รู้ สมัยพี่แกในแกคิวแรกคิวแรกเลยนะ
ใช่อ่ะ
เดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิมเพราะว่าเขาเขาทำงานสองคนผัวเมียเมียเขาต้องยื่นไปงานอะไรปะ เหมือนเหมือนเดิมไหม
อ๋อป้านอมใช่ไหมคะ
อ๋อพนอมอีกคนนึง
ใช่อันนั้นเมียเขาอันนั้นก็แล้วแต่ค่ะบางทีบางบางบางทีแกอันนั้นแกก็จะเป็นพนักงานที่ขับรถคิวต้นๆอ่ะ
เออพนอม เออนั่นแหละ อืมก็ถือคิวต้นๆแล้วก็อยู่นานแล้วเนาะแล้วเอาสุดท้ายนี่กันแล้วกันนะครับอันนั้นใครน้องชาย
ใช่ค่ะ ลูกชาย
น้อง <laughs> จะพูดให้ดูดีสักหน่อยแล้วเอาสุดท้ายก็แล้วกันนะครับอ่าอย่างอย่างเราเนี่ย อ่าเป็นผู้หญิงมาขับแบบนี้อาชีพเนี่ยเราฝากกับรุ่นน้องหน่อยอย่างผู้ชายที่อย่างในในช่อง YouTube นะมันจะมีหลายคนเขาอยากขับแต่เขาไม่รู้ว่าจะขับเริ่มยังไงแล้วก็ผู้หญิงเนี่ยอ่าเขาบางคนเขาก็อยากขับอะไรเงี้ยเราเรามีอะไรเขาเรียกอะไรนะ เรามีความคิดเห็นยังไงกับพวกที่จะขึ้นมาใหม่ครับ
ก
แนะนำยังไง
็ สมมุติว่าถ้าเราบางทีนะคะ บางทีการที่เราอยากทำอะไรอ่ะ แล้วหนูก็คิดว่ามันเราเราก็ต้องลองทำดูนะคะ
อืมลุยเลยใช่ไหม
ใช่ต้องลุยเลยอย่างหนูคิดว่าหนูจะทำเนี่ยหนูก็ทำหนูก็มาหาเฮียเฮียเขาก็ให้โอกาสนะคะ แต่หนูก็จะฝากถึงคนอื่นพนักงานที่เขาอยากจะเริ่มต้นในการขับรถนะหมายถึงว่าถ้าเขาไม่มีไม่รู้ว่าจะไปบริษัทไหน
อืม อ่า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 
หรือว่าเขาไม่รู้จะมาเริ่มต้นยังไงก็คือมาที่อ้วนก็ได้ใช่ค่ะเพราะว่า
ที่อ้วนได้ใช่ไหมตอนนี้รถว่างเหรอ
รถว่างก็คือหัวขาวก็ว่างว่างใช่เพราะว่าหัวขาวมันจะเป็นรถสำหรับพวกที่ที่เขาเข้ามาใหม่แล้วก็คือทดลองงาน
อ๋อตอนนี้มีว่างอยู่ อืม สามารถสามารถบอกเขาตรงๆได้เลยว่ามีใบขับขี่นะแต่ไม่มีประสบการณ์ก็มาสมัครได้เลยเงี้ยนะ
ใช่ค่ะที่อ้วนไม่ต้องมีประสบการณ์เพราะมาที่อ้วนได้ประสบการณ์ทั้งหมด
อ๋อ โอ้สุดยอดเลยแล้วก็
ใช่ค่ะ แค่มีใจมา
อ่าก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณมิวแค่นี้เลยครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ
มันช่ำชองให้ความรักพอเมาแล้วเขาก็ชอบทักเฮ้ยคำว่ารักใครต่อใครโสดจริงหรือเปล่าไม่ใช่ว่าเพียงแค่เงาไม่ใช่ทะเลาะกับเขามาบอกรักเราทันที ตอบแทนคอยแน่นาบอกคือแม่ก็อย่าสุยิงหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์หรือปฏิเสธอ้าย